ก่อนสิลงขอปูขอปลาค่ะ ต้องขอเพิ่น
อ๋อก่อนเราสิลงไปข้างล่างไป
แม่นแม่นค่ะ
เฮ็ดประเพณีทุกต่างๆก็ต้องมาขอหม้องนี้ก่อน
แม่นค่ะ
อันนี้เป็นศาลปู่ตาครับ มื้อนี้เพิ่นมีงานอิหยังก่อเพิ่นเอิ้นงานอิหยังก่อครับนี่
ตักปลา
งานตักปลา อ๋อครับพ่อ
โครงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น
เป็นงานท้องถิ่นครับผม
ยายจะเตรียมไว้เลย เวลาเพิ่นมาก็เริ่มเลย
สะดุ้งบ่นี่ยายเราถือสะดุ้ง แม่นบ่แม่ สะดุ้งบ่
ซ่อนซ่อน
บ่ไปตะมันอยู่บ่มื้อนี้
มันตัว
มัน
ปลามา
<laughs> พ่อใหญ่มันแต่บ้านใด
บ้านนี้
บ้านนี่บ่ บ้านนี้หยังเพิ่นเอิ้น
สองคอน
บ้านสองคอนบ่ บ่เออ เป็นงานบุญประเภทนี้ครับเทื่อแรกผมได้มาครับก็มาพ้องานเพิ่นพอดี ถึงมือทำมาหากินเพิ่น ถ้าเราเบิ่งบรรยากาศครับ ตักปลาลำน้ำโขงสืบสานภูมิปัญญาวิถี คนของ คนของนี่คือคนโขงคนแม่น้ำโขงนี่แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ครับ <laughs> หาเราเบิ่งนางลำครับ หลังจากที่ พุ่นยางขบวนมาแต่ไกลๆบนครับ มีแต่ผู้สุดๆสู้ขนาดแม้แต่ไกลเติบ
พิธีบอกกล่าวนะครับ
เพิ่นก็เอาทั้งผลก็เป็นพิธีบอกกล่าวขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเพื่อที่จะขอปลาให้มัน
บูชา ของชาว
ทั้งหลังก็ได้
ปากกลางและปาก
นั่งหาละจ้าเมื่อยละจ้า
อ้าวด้านหลังพร้อมนะครับ
พร้อมแล้วว่าจ้าลูกแล้วว่าพึบพับ เฮ้ย หาทายเบิ่งนางรำผู้ใดสีเยี่ยมงามก็โม <laughs> ไหนอยู่โฮมเนี่ยครับทั้งนี้คุณ ปุ่นทั้งหน้าก็มี ใส่อะไรคือบ่ไปเต้นน้ำข้าเจ้าเนี่ยผู้นี้ แม่ มาเบิ่งบรรยากาศครับโอ้ยเพิ่งเคยเห็นเป็นเทื่อแรกคือกันเพิ่นก็สิแห่ลงไปข้างล่างพุ่นล่ะเดี๋ยวสิพายางลงไปเก็บเบิ่งบรรยากาศพร้อมนะครับ พุ่นแม่ใหญ่ แม่ใหญ่บ่อยากเต้นน้ำเพิ่นบ่
บ่แม่ใหญ่ม่วนนี่บ่อยากเต้นนะเด้พวกเขาสิเต้นไปก่อน
บ่ เออ
แม่ใหญ่ม่วนสิอยู่โกนเต้นไป เฮ็ดบ่เป็นนะแบบนี้ บ่เป็นก็เฮ็ดเจ้าบ่เป็น
เต้นบ่เป็นเด้อล่ะ โรงเรียนไหนเนาะนี่คือแต่งสูทงามแท้นี่
ร้านกับตาเอมให้มันพอกัน
ว้าวคือเก่งแท้ผู้ทั้งหลังนี่มาติโท ก็เป็น ขบวนนางรำครับของแต่ละโรงเรียนของแต่ละหมู่บ้านที่เพิ่นเข้ามารำมาร่วมขบวนแห่นะครับ ผู้นี้สงสัยป้ายหนัก <laughs> คุณครูถือซอย แอวอ่อนๆยิ้มหวานๆเพิ่นว่า พุ่นละขบวนสุดท้าย ก่อนสิฮอดขบวนป่านะครับ โรงเรียนสุดท้ายหมู่บ้านสุดท้ายเลยพุ่นก่อนสิฮอดขบวนป่า เบิ่งไผสิยิ้มงามเต้นงามแอวอ่อนกว่าหมู่ <laughs> ป่ะ
ยากอีกนะคะ ถ้าจะบอกว่า เป็นปลาแข่เนี่ยมันก็มีเกล็ดนะคะคุณพีชขา
ครับผม
มีเกล็ดด้วย
ผมว่าเสร็จงานนี้เราต้องเข้า
มา ชะชะชะ สุดยอดจริงๆค่ะมาแล้วมาแล้ว
เรียกว่าเป็นการแสดงต่อหน้าท่านประธานของเราในวันนี้นะครับท่านนายอำเภอโพธิ์ไทรนะครับ
ท่านภัทรนันท์บุญมานัทพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเรามีการไลฟ์สด
ครับผม
กับทุกแพลตฟอร์มเลย
นางรำของเราวันนี้ไม่มีรุ่นย่ารุ่นยายนะครับเป็นรุ่นสาวนะครับ
รุ่นสาวสวยทุกคนค่ะขอให้มีรอยยิ้มนะคะวันนี้
ครับผม เรียกว่ารุ่น
เลยช่ององค์การบริหารส่วนตำบลสองคอนครีเอเตอร์ทุกช่องนะคะวันนี้ที่ท่านได้ให้เกียรติ มาถ่ายทำนะคะและก็ถ่ายทอดสดในช่วงนี้ด้วยนะคะ
สุดยอดนะครับลูกหลานของเรานะครับ
และขบวนปลาของเราก็เคลื่อนมาพร้อมๆกับการแสดงนะคะ
หลายตัวมากเลยนะครับ
ปลาปากบ้องของเราชอบเสียงเพลงค่ะหากเสียงเพลงไม่ขึ้นที่ไหนจัดนะคะนอกจากบริเวณที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขงคือปากบ้องของเรา ชะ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 มามา อ่ะยิ้มไปค่ะ
จากนั้นมันก็สิมีพิธีการประกวดปลา สวยงาม <laughs> ปลานี่เด้อครับหุ่นปลาสวยงามนี่เด้อ เบิ่งด้วยสายตา คร่าวๆว่า อันใดงามพี่น้อง ปวดทางพุ่นก็มี ต้นจามจุลีใหญ่ต้นซ้ำสาใหญ่
เรียนท่าน พัทรนันท์ บุญมนัสนายอำเภอโพธิ์ไทร
ปลาเอิญใหญ่ครับ
กับผมนายชัยบุญยะตกูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสองคอน ในนามคณะกรรมการจัดงานโครงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น
ปลาแต่ละตัวค่าใช้จ่ายก็หลายครับในการเฮ็ดขึ้นมาแต่ละ ชุมชนชุมชนหนึ่ง
ตักปลาลำน้ำโขงประจำปีงบประมาณ 2567 พร้อมด้วยสมาชิกสภาหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการส่วนท้องถิ่นพนักงาน